สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียม
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาร์เซนอล ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางพรีเมียร์ลีก ฟอร์ม5นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้อาร์เซนอลทีมใหญ่จากอังกฤษภายใต้การทำทีมของมิเกลอาร์เตต้า ผลงานในรายการนี้ 4 นัดหลังถือว่าดุดันมาก เพราะเก็บชัยชนะรวดทั้ง 4 นัด เกมรุกกำลังไหลลื่น ส่วนสภาพความพร้อมเกมนี้ จะไม่มีกาเบรียลเฮซุส กาเบรียลมากันเยส ไคฮาแวตและวิกเตอร์โยเคเลสที่บาดเจ็บ ขณะที่มาตินโอเดกะต้องเช็คความฟิต ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรุกมีบูกาโยซาก้า เอเบเลชีเอเซ่ และเลอันโดทอสซาคอยสนับสนุนหัวหอกอย่างมิเกลโมเรโนในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางบุนเดสลีกา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 17 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้บาเยิร์นทีมดังจากเยอรมันภายใต้การคุมทีมของแวงซองกองปานีทำผลมาในรายการนี้ได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยเก็บชัยชนะทั้ง 4 นัดหลังสุดเช่นเดียวกัน สภาพความพร้อมเกมนี้จะขาดหลุยส์ดีอาร์ตที่ติดโทษแบน รวมถึงแซจีนาบี้ ยามามุสเยล่า และอันฟองโซเดวีที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรุกจะมีไมเคิลโอริเซ่ปั้นเกมอยู่ด้านหลังแฮร์รี่เคนที่ยืนหน้าเป้าล่าตาข่ายในวันนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ อาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยดาวิดลายา เยเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา เปียโรอิงกาปิเอ ริคาโด คาลาฟิโอลี มาติน ซูบิเมนดี ดีแคนไรท์ บูกาโยซาก้า เอเบเรชีเอเซ เลอันโดทอสซา มิเกล โมเรโน บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยมานูเอล นอยเออร์ โยซิป สตานิซิต ดาโย อุปาเมกาโน โยแอนนาทา ทิมบิสชอป อเล็กซานดา พาโวโลวิช เลออน โกเลสกา เลนนาเทากา ไมเคิล โอลิเซ่ ลุยดิอาส แฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอาร์เซนอลชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตู เสีย 10 ประตู อาร์เซนอลฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีมาก โดยเฉพาะเกมรุกที่มีความไหลลื่นและเฉียบคม แต่การขาดนักเตะตัวหลักไปหลายรายอาจทำให้ความแน่นอนลดลงเล็กน้อย ขณะที่บาเยิร์นฟอร์มร้อนแรงไม่ต่างกัน เกมรุกมีคุณภาพสูงและยิงประตูได้สม่ำเสมอ แม้จะขาดนักเตะแนวรุกบางราย แต่ระบบการเล่นยังคงเดินหน้าได้ดี มองว่าเกมนี้สูสีมาก มีโอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้า แต่ความเฉียบคมของแนวรุกบาเยิร์นอาจทำให้พวกเขามีทีเด็ดในจังหวะสำคัญ เกมนี้โอกาสจบแบบคู่คี่มีสูง เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นจะชนะอยู่ที่ 40%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอาร์เซนอลเสมอบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู 2-2
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ
เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ UEFA Champions League โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่าง PSV คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 9 ประตู วันนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของอาร์เนอร์สลัตฟอร์มในช่วงหลังค่อนข้างแกว่ง โดยมีปัญหาเรื่องสภาพทีม เพราะมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนซ์ เวียส คอนเนอร์ แบดลีย์ เจอร์มี่ ฟริมปอง โจวานี่ ลีโอนี และสเตฟาน ไบเซติช ส่งผลให้คุณภาพของเกมรับลดลงอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม เกมรุกของลิเวอร์พูลยังคงอันตราย ด้วยผู้เล่นอย่างซาลาห์ โซโบสไล และเอกิทิเก้ที่พร้อมสร้างโอกาสได้ตลอดทั้งเกม แต่เกมรับที่มีปัญหาต่อเนื่อง อาจทำให้เจองานยากในแมตช์นี้ แม้จะเล่นในบ้านก็ตาม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือน PSV กันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 18 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ PSV ภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์บอส ฟอร์มกำลังร้อนแรงอย่างมาก เกมรุกไหลลื่น ยิงกระจาย และแพ้เพียงนัดเดียวจากช่วงหลัง โดยมีตัวรุกจอมฟอร์มแรงอย่างกูสทิลและอิสมาเอลไซบารีที่ปล่อยทีไรก็สร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งได้ตลอด ส่วนสภาพทีมวันนี้จะขาดอเลสซาเน่ เปลอา และรูเบน ฟานบอเมล แต่โดยรวมยังเป็นทีมที่สมบูรณ์และมั่นใจสูง พร้อมบุกมาต่อกรกับลิเวอร์พูลได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 อลิสันเบเกอร์ โจโกเมส อิบราฮิมา โกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดแอนดรูว์ โรเบอร์สัน ไรอัน กราเวนเบิร์ต อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดมินิก โซโบสไล และเอกิทิเก้ PSV จะมาในระบบ 4-2-3-1 มาเต้ คูวา เซอร์กินโย เดส เยลดี้ ชูเตน ยาเร็ก กาซิโอรอฟสกี้ อนัส ซาลาเอดิน เมาโร จูเนีย โยอี เฟียมัน เดนิส มง อิสมาเอล ไซบารี อีวาน เปริสิต และกูสทิล ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 5 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือ ลิเวอร์พูลชนะ 4 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู ลิเวอร์พูลแม้จะมีชื่อชั้นเหนือกว่า แต่ฟอร์มพักหลังค่อนข้างน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูง่าย ส่วน PSV ช่วงนี้กำลังมั่นใจและเกมรุกดุดัน ยิงกระจายเกือบทุกนัด แม้ต้องออกมาเล่นนอกบ้าน แต่ด้วยฟอร์มรวมที่สม่ำเสมอ และการเข้าทำที่มีประสิทธิภาพสูง น่าจะสร้างปัญหาให้แนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน เกมนี้รูปเกมมีโอกาสแลกกันสนุกและสูสี และ PSV มีลุ้นบุกมาเก็บผลการแข่งขันได้อย่างแน่นอน เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 45% เปอร์เซ็นต์ที่ PSV จะชนะอยู่ที่ 40%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเสมอ PSV ไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 2
เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ UEFA Champions League โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง PSG เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างสเปอร์ส คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามปาร์คเดอสแปรงส์เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน PSG ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้เปแอสเชภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เอนริเก้ผลงานในช่วงหลังยังถือว่าแข็งแกร่ง แม้เพิ่งสะดุดแพ้บาเยิร์นในเกมยุโรป แต่โดยรวมยังเป็นทีมที่เกมรุกมีมาตรฐานสูง ตัวรุกหลายรายฟอร์มดี เช่น อีคังอิน กอนชาโล รามอส และเอ็มไบที่ประสานกันได้ลงตัว จุดที่ต้องระวังคือเกมรับที่มีปัญหาเรื่องสมาธิและการประกบตัวในบางจังหวะ อีกทั้งสภาพทีมยังขาดอุสมานเดมเบเล่ อาคราฟฮาคิมี และเดซิเร่ดูเอ ซึ่งกระทบเกมริมเส้นพอสมควร แต่ด้วยคุณภาพโดยรวมของทีม ยังพอคาดหวังการครองเกมและสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนสเปอร์สกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้สเปอร์สทีมจากอังกฤษภายใต้การทำทีมของโทมัสแฟรงค์สภาพทีมค่อนข้างมีปัญหาเพราะตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ทั้งเจมส์แมดดิสัน เดยานคูรูเซฟสกี้ โดมินิกโซลันเก้ และโคตะทาคาอิ รวมถึงเบรนแนนจอห์นสันที่ติดโทษแบนทำให้คุณภาพแนวรุกลดลงพอสมควร อย่างไรก็ดีสเปอร์สยังคงเป็นทีมที่เน้นเกม pressing เร็วและเล่นโต้กลับได้ดี โดยมีจุดเด่นคือความเร็วของโอโดแบร์และความแข็งแกร่งของริชาลิซอนในแดนหน้า แต่เกมรับยังเสียประตูง่ายโดยเฉพาะเวลาเจอทีมที่จังหวะเข้าทำแม่นยำ ซึ่งเป็นจุดที่ต้องระวังในเกมนี้ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เปแอสเชจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีมโดย ลูคัส เชวาลิเย่ วาเรน ซาอีเอเมรี มาคินยอส อิลยา ซาบานิยี นูโน เมสเดส เซนีมายูรู วิตินยา ชาวเนเวส อีคังอิน กอนชาโล รามอส และอิบราฮิม เอมไบ สเปอร์สจะมาในระบบ 4-3-2-1 นำทีมโดย กูเยโม วิคาริโอ เควิน ดานโซ คริสเตียน โรเมโร มิกกี้ ฟันเดอร์เฟน เชสเปนส์ ชาวโบยินยา โรดิโก เบนตันคู เดสตินี โอโดกิ โมฮัมเหม็ด คูดูส วิลสัน โอโดแบร์ และริชาลิซอน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมาแล้วทั้งหมด 2 นัด โดย 5 นัดหลังสุดไม่ครบจำนวน แต่จากข้อมูลที่มีพบว่าทั้ง 2 ทีมเจอกันในปี 2025 เสมอ 2 ประตูต่อ 2 และในปี 2017 สเปอร์สชนะ 4 ประตูต่อ 2 สรุปตามข้อมูลที่มีล่าสุดคือเจ้าบ้านเปแอสเชยังไม่ชนะใน 2 เกมหลังที่พบกัน โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตูและเสีย 6 ประตู เจ้าถิ่นเปแอสเชเป็นทีมที่แข็งแกร่งทุกครั้งเมื่อลงเล่นในบ้าน แต่เกมนี้เจอกับสเปอร์สที่สไตล์เน้น pressing และสวนกลับที่รวดเร็วทำให้แนวรับของเปแอสเชอาจมีปัญหาได้ อย่างไรก็ดีศักยภาพเกมรุกของเจ้าบ้านยังเหนือกว่าชัดเจน แม้ผู้เล่นบางรายจะบาดเจ็บ แต่ระบบของทีมยังคงไหลลื่นและสร้างโอกาสได้มากกว่า ขณะที่สเปอร์สฟอร์มระยะหลังไม่คงเส้นคงวา เกมรับมีช่องว่างให้คู่แข่งเจาะได้ง่าย มองภาพรวมแล้วเปแอสเชยังมีภาษีดีกว่า แต่สเปอร์สน่าจะต่อกรได้ดีและไม่น่าโดนถล่มเหมือนเกมก่อน เปอร์เซ็นต์ที่เปแอสเชจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่สเปอร์สจะชนะอยู่ที่ 25%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 100%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเปแอสเชเปิดบ้านเฉือนชนะสเปอร์สไปด้วยสกอร์ 2-1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ